นึกว่า scatter โอ้โห มาสามตัวแล้วยังไงอีกตัวหนึ่งมา bet ร้อยเข้าฟรีเปล่ายังไงเหรียญมาครับผมของมะนาวคิว ได้อะไรอ่ะไม่ได้เลยเลยโอ้โหห้าพัน สวัสดีครับผมวันนี้ผมนาซาเคเช่นเคยเราอยู่น้องก้าวคนดีคนเดิมครับไปครับผมวันนี้เราอยู่เกม Lucky Piggy นะผมเกมนี้เป็นเกม สล็อต pg เป็นน้องก้าวตรงไม่ผ่านนี้ใครอยากตามไปตามมาได้ใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะผมไปฮะ เรามาเริ่มกันที่ bet ห้ากันเลยนะผมจัดไปสักสิบหมุนกดเทอร์โบไปด้วยนะครับผมมามาดูกันว่าจะแตกดีหรือไม่ดีนะผมแตกนะ มาผมดอลลาร์มาก่อนเลย ไปครับผมยังไงเลมอนเก็บไว้ไป ยังไง มีคิวกับคอยแล้วยังไงฮะ มาผมระฆัง ระฆังมาเสร็จยังไงต่อมาสองร้อยครับผมสวยจัดสองร้อยหกสิบเก้าเราขยับ bet ไปเลยนะผมจัดไป bet สิบต่อสิบหมุนนะผม ไล่ bet ไปยาวๆผมบอกเลยวันนี้ บอกเลยนะเกมนี้นะผมอยู่ในช่วง bonus time นะตอนนี้นะผมใครอยากตามนะอยากรู้ bonus time มีเวลาไหนนะผมใต้ชื่อคลิปใต้คอมเมนต์เลยนะผมสมัครกันมาได้เลยนะแล้วไลน์ โอ เอ จะบอกนะผมว่าช่วง bonus time มีตอนไหนนะผมแล้วบอกเลย bonus time แตกอย่างดีมาดูครับผมระฆังโอ้โหมาอย่างสวยไป bet สิบแล้วเลมอนมาต่ออีกนะผมน้องเลมอน น้องเลมอนต่อไปก็น้อง diamond นะผมน้อง diamond กับน้องดอลลาร์หรือยังไงโอ้น้องดอลลาร์มาครับผมต่อไปขอ diamond นะ diamond อย่างเยอะเลยนะผมมาสองเม็ดเลยนะ ต่อไปก็ได้เป็นสามเม็ดใช่ปะโอ้ไม่ได้ ไม่มีนะผมไปมาห้าร้อย สำหรับ bet สิบก็ถือว่าได้อยู่นะผมถือว่าได้อยู่นะ ไปผม bet สามสิบต่อเลยจัดไปสิบหมุน bet สามสิบหนึ่งพันได้ประมาณ สี่สิบหมุนนะผมพันสองนะ สี่สามสิบสองนะผมได้สักสิบสอง ได้สักสี่สิบหมุนนะผมอุ้ยเพชรมาเต็มแผงโอ้โห bet สามสิบไปครับผมขอคูณเยอะๆมาครับผมเพชรลงมาแบบสะดุ้งเลยครับผม diamond ลงมาแบบสะดุ้งเฮือกเลยนะผม มาเท่าไหร่พันหกครับผมโอ้โหอย่างนี้เราขยับ bet เลยนะ bet ห้าสิบจัดไปครับผม ห้าสิบสิบหมุนห้าร้อยยี่สิบหมุนหนึ่งพันนะผมได้สักสี่สิบหมุนนะ สวยๆอยู่สี่สิบหมุน ไปครับผมยังไงโหของฟรีไม่ลงว่ะคิวมายังไงต่ออีกครับผมมี diamond ครับผม diamond เพชรมา diamond เกรนก็ได้นะผมผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักนะอาหารเสริมตอนเช้านะผม A มากับดอลลาร์มาโหมาเต็มแผงครับผมไปเก้าร้อยเนี่ย ไปผมจัดไปฮะยังไงต่อมีใบ clover มาครับผมโอ้โหมาสวยจัดมาพันเจ็ดครับผมโห bet ห้าสิบมายังเอาอ่ะเอาดิ ไปครับผม K มาต่ออย่างนี้ K มาต่อครับผมสวยจัดฮะอะไรยังไงยังไงระฆังมาโอ้ระฆังอย่างสวยมาครับผม ยังไงขอเชอรี่ต่อแล้วปะน้องเชอรี่นะผมน้องเชอรี่มาโอ้โหมีน้องคอยมาครับผมน้องคอยนะเหรียญทองนะครับผมโอ้โหน้องเชอรี่ต้องมาแล้วนะจังหวะนี้นะผมเชอรี่เต็มเลยแถวหนึ่งกับแถวสองไม่มีโอ้โหเสียดายว่ะเสียดายเชอรี่สองใส่สี่แถวหลังนะผมเสียดายมากนะสองพันสี่เออ มาผมเราไป bet ร้อยต่อเลยหกสิบหมุนนะ มีโอกาสหกสิบหมุนต้องเข้าสักไม้แหละมา A มาต่อครับผม ยังไงเหรียญมาเหรียญมาเสร็จแล้วยังไงโอ้ Y ลงมาสามตัว ไปครับผมยังไงไบโคเวอร์มาเก็บไปแล้ว Q A K Q มายังไง scatter ลงมาโอ้ไม่มีแถวสองกับแถวสามเลยวะ มาครับผมเหรียญมา ยังไงต่ออีกระฆังมาผม A มาโอ้มาเต็มแถว แล้วโอ้ยเรียบร้อยโอ้โหตกใจนึกว่า scatter โอ้โหมาสามตัวแล้วยังไงอีกตัวหนึ่งมา bet ร้อยเข้าฟรีเปล่ายังไงเหรียญมาครับผมของมะนาว Q ได้อะไรอ่ะไม่ได้เลยเลยโอ้โหห้าพัน ถือว่าสวยนะผมใครอยากตามไปตามกันได้ที่คลิปใต้คอมเมนต์เลยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเอ้ยอย่าเพิ่งนะผมอย่าเพิ่งลารอแป๊บหนึ่งนะผมมาฮะ โอ้กำลังจะลากันเลยนะผมกำลังจะลาคุณผู้ชมกันเลยนะ แม่ยังมีลงมาอีกโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะสวัสดีครับ